สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องแซนน้อยลูกจ้างไฮโซนะครับ วันนี้พามาดูรถไถKUBOTAนะครับ มาเป็นทีมนะครับ ปรับหน้านะครับ ดันดินนะครับทำคันนานะครับ รถKUBOTAนะครับ M นะครับ 4902 นะครับ ขนาด 49 แรงม้านะครับ 2,434 ซีซีนะครับ แค่คนขับนะครับ แค่คนขับนะครับ เวทไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ มา 3 คันครับ มี 49 36 นะครับ 36 SP Special อันนี้นะครับ แล้วก็ 40 นะครับKUBOTA 40 อ้าว 49 เกือบเกมครับ เพราะว่า ไล่ข้างบนนะครับมันมีน้ำนะครับ น้ำมันซึมมานะครับ มันก็น่วมนะครับ 49 ก็น้ำหนักดีนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ รอบเครื่องยนต์กับน้ำหนักก็ได้อยู่นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับ 49 ระบบเกียร์เปลี่ยนทิศทางนะครับ ก็เป็น Synchro Shuttle นะครับ พวงมาลัย power คลัตช์แห้งนะครับ มาดู 36 ครับ ไล่ดินมาให้ M49 นะครับมาดู 40 ครับ รถไถวัยรุ่นครับ ยกนาซ่า 1 2 3 4 5 บานนะครับ แล้วก็มีมิชลินด้วยครับ มาดู 49 ดันดินขึ้น คันนาครับ ตั้งแต่ตัวรถนะครับของ M49 ก็อยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่2ตัน17กับอีก17กิโลนะครับ ถังน้ำมัน60ลิตรครับ ความสูงนะครับ36นะครับมิลลิเมตรนะครับ ดูครับ ก็ถือว่าใบมีดม้วนดินได้ดีอยู่นะครับใบมีด เอาแพ็คคู่ครับ40กับ36ครับ40กับ36ก็แตกต่างกันที่ กระจังหน้านะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ของ36นะครับ ปริมาณของกระบอกสูบนะครับอยู่ที่ 1,647 ซีซีนะครับ ของ40อยู่ที่ 1,826 ซีซีนะครับ เอา M49 ครับ ย่ำไปย่ำมาก็ดินน่วมนะครับ ดูพลัง36ครับ แบ่งงานกันนะครับ คนหนึ่งไล่ดินมาไล่ดินมาแล้วอีกคนหนึ่งก็ ส่งดินขึ้นคันนานะครับทำเป็นคันนานะครับ นี่ ดูพลัง36ครับ36ของตาน้อยครับ ทีมงานบ้านน้อยครับ ใส่คาดมาก็นั่นนี่เสร็จแล้วก็จะหว่านข้าวเลยนะครับหว่านข้าว จะลองทำนาปังดูนะครับ ว่าแถวนี้มันทำได้ไหมนะครับ40ก็มีเวทถ่วงล้อนะครับ 36 กับ 40 ก็แรงม้าก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็เป็นบล็อกเครื่องยนต์ของ 36 นะครับ แต่ว่า เพิ่มนะครับ เพิ่มความกว้างของ กระบอกสูบนะครับ แล้วก็ เพิ่มความยาวของช่วงชักนะครับ มาดูพลัง 40 บ้างครับ รถไถวัยรุ่นครับ แต่งซิ่งแต่งสวยครับ ก็ถือว่า แจ๋วครับ มีแต่ลมด้วยครับ น่าจะเป็นแต่ลมไฟฟ้านะครับ ดู36ครับ ก็พอได้นะครับ ดูครับการม้วนดินของใบมีดนะครับ8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังครับ มาดูครับ ย่ำไปย่ำมาดินก็ เละนะครับ ก็จะจมนะ รถก็จะจมนะครับ โอ้ M49 ครับ ไม่เอาแล้วครับ <laughs> ตรงนู้นกลัวติดนะครับ พอรถหลายคันก็ ทำงานได้เร็วนะครับ ถ้ารถคันหนึ่งก็จะทำงานได้ช้านะครับ เขาก็มาเป็นทีมมาเป็นตี้นะครับ ดูครับ ดันดินมาแล้วก็จะดันขึ้นคันนา พลัง 40 ครับ ก็ถือว่าคล่องตัวดีนะครับ รุ่น L นะครับ ก็คล่องตัวดีนะครับ แต่ว่ารุ่น M ก็ จะลุยงานแบบสมบุกสมบันนะครับ ทางนู้นก็แบ็คโฮโกเบโก้ NK 200นะครับ งานหลวงนะครับ ลอกสระ ไม่ใช่ลอกสระลอกคลองนะครับ ดูกันไปยาวๆนะครับ มาดูพลัง36บ้างครับ ว่าดันดินนะครับเป็นยังไงนะ40ก็ดันดินไปให้36 36ก็ส่งขึ้น คันนาครับ ดูพลัง36 36แรงม้านะครับ ก็แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่111นิวตัน นะครับเมตร ต่อนะครับ ครับนะครับ 2,700 รอบนะครับต่อนาทีนะครับ น้ำหนักตัวรถก็อยู่ที่ 1,230 กิโลกรัมนะครับ ไม่รวมเหล็กถ่วงล้อนะครับ 40 กับ 36 ก็มุมเลี้ยวแคบสุดนะครับก็คือ 2.5 เมตรนะครับ ปลายท้องรถนะครับสูงจากพื้นดินก็350 มิลลิเมตรนะครับ ดูครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ งานตรงนี้นะครับเราไว้ตอนแรกก็ ประมาณ 12,000 นะครับ แล้วก็ ตรงหัวมุมนะครับมันทำไม่ได้นะครับมันเละ รถไม่สามารถดันดินไปได้นะครับ ก็กลายเป็น2เส้นนะครับเส้นละ 4,000 ก็เป็น 8,000 แล้วอีก 1,000 ก็ ข้างในครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับข้างในสวนนะครับ ก็คือดันดินทำคันนาเหมือนกันนะครับแล้วก็ จะได้ไถนะครับหว่านข้าวนะครับ ทำนาปังนะครับเพราะว่าน้ำเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ครับผมงานนะครับเมื่อกี้นะก็ทำได้แค่นี้นะครับก็ ย้ายรถ ออกมาทำอีกที่หนึ่งนะครับข้างกันนะครับ เพราะว่ามันเละนะครับมันทำต่อไปไม่ได้นะครับ ก็จะดันนิดหน่อยนะครับแล้วก็หว่านข้าวแล้วก็ คาดนะครับ ดันขึ้นคันนานิดหน่อยนะครับ M49 กับ L4018 นะครับ ก็มาทำค้างไว้แล้วนะครับทีนี้ ปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ ครับผม ก็หว่านข้าวนะครับแล้วก็ไถคาดเลยนะครับ36ติดคาดมาก็ได้คาดเลยนะครับ มา ไถนาด้วยนะครับแล้วก็ มาหว่านข้าวให้ด้วยนะครับ ไถกินจากกลางไปหาขอบนะครับ36ติดคาดนะครับ ก็ดินก็ ยังร่วนดีนะครับคาดแตกเป็น ดินนั้นดีอยู่นะครับคาดซุยดีอยู่นะครับดินละเอียดดีอยู่นะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องแซนน้อยลูกจ้างไฮโซด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ